안녕하세요 여러분 สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมาอยู่กับเบสนะคะในช่องของ Bestie Story ค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีนัดกับเพื่อนนะคะเพราะว่าเราจะไปที่สวนยงซานคงวอนนะคะแล้วก็จะไปแวะคาเฟ่กินข้าวอะไรอร่อยอร่อยกันว่าด้วยเรื่องสวนที่จะไปวันนี้ก็คือว่าสาย influ เกาหลีสาย beauty blog เกาหลีสายแม่ค้าเกาหลีต่างๆเนี่ยคือเขาไปเช็คอินกันแทบทุกคนแล้วเพราะว่ามันสวยมันปังเย่มันแบบปังปุรินีมากๆนะคะอีฉันก็คือไม่พลาดป้าก่อนจะหนาวก็ต้องไปถ่ายรูปนะคะเก็บคอนเทนต์กันสักนิดนึงนะซึ่งเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูด้วยนะคะเผื่อจะได้เป็นแลนด์มาร์คในอนาคตถ้าเกิดว่าเกาหลีเปิดประเทศแล้วมาเที่ยวตามเบสกันได้เลยนะคะก็อย่างที่เห็นนะคะว่าหน้าสดที่สุดเพราะว่าจะบำรุงผิวแล้วก็แต่งหน้าไปพร้อมๆกับทุกคนด้วยนะคะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
วันนี้ที่จะมาพูดถึงนะคะ ก็จะเป็นเจ้าตัว Mayunara Intensive Power Cell Essence จากเจจูนั่นเองค่ะ
สกินแคร์ที่เบสจะใช้ลงผิวในวันนี้นะคะจะมาแนะนำแล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นสกินแคร์ของเกาหลีด้วยนะเบสใช้ตัวนี้อยู่ช่วงนี้นะคะลองอยู่เป็นช่วงทดลองของเบสเหมือนกันนะคะเป็น essence ที่เนื้อบางเบานะคะแล้วก็ไม่หนักผิวนะที่สำคัญเนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์จากเชจูโดด้วยนะคะของเจจูแกมาไกลมากนี่อยู่โซลก็เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันเนาะตัวเนื้อครีมนะคะมันก็จะเนื้อ essence นะทุกคนครีมสีขาวนะแล้วก็เนื้อค่อนข้างที่จะบางเบานะคะแบบว่าเกลี่ยง่ายนะ ในส่วนของกลิ่นนะคะกลิ่นก็คือมีความหอมแหละหอมเลยนะแต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามันหอมน้ำหอมแบบฉุนขึ้นมาเลยเป็นกลิ่นที่ลงหน้าแล้วกำลังรู้สึกว่าเย็นๆผิวสบายๆแล้วกลิ่นไม่ได้แรงเกินไม่ฉุนหน้าเอางี้ดีกว่าซึ่งเบสชอบมากนะคะเนี่ยแล้วแป๊บเดียวมันก็คือเป็น essence ที่แบบว่า ซึมเข้าผิวไวๆเนาะตัวนี้นะคะจะช่วยบำรุงในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวแล้วก็ลดเลือนริ้วรอยด้วยถ้าเกิดว่าความยืดหยุ่นของผิวทุกคนดีอะริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันก็คือจะจางลงไปด้วยที่สำคัญนะคะจะช่วยเพิ่มในเรื่องของความชุ่มชื้นให้กับผิวคนที่ผิวแพ้ง่ายผิวแห้งอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้แน่นอนเพราะเบสเป็นคนที่ผิวแห้งมากแล้วเบสใช้นะรู้สึกว่า essence เนี่ยเนื้อมันบางเบาแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าในตลอด1วันนะคะหน้าไม่แห้งเลย และที่สำคัญนะคะน้องคนนี้เขามีส่วนผสมของไฮยาลูโรนิกด้วยซึ่งถ้าได้ชื่อว่ามีไฮยาลูโรนิกคือมันจะเน้นไปในเรื่องของความยืดหยุ่นของผิวจริงๆแล้วยิ่งวัยแบบเบสเป็นวัยที่แบบ25แล้วทุกคนพอเป็นวัยที่แบบโตขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยการบำรุงพวกความยืดหยุ่นของผิวอะไรเงี้ยจะสำคัญมากๆเพื่อให้ผิวคุณอะไม่แก่กว่าวัยด้วยนะคะแล้วนอกจากนั้นมันมีส่วนผสมของไขมันม้าซึ่งแบบ สกินแคร์ที่มีส่วนผสมของไขมันม้าคือแบบเป็นตัวแรกเลยนะคะที่เบสได้ลองใช้แล้วพอพูดถึงไขมันม้าทุกคนจะมีภาพจำแล้วแบบเหม็นเหม็นอะไรหรือเปล่าไม่เหม็นนะคะทุกคนกลิ่นหอมมากนะแต่ว่าถ้าใครเป็นสายกลัวน้ำหอมสายอะไรเงี้ยไม่ต้องกลัวเพราะว่าเขามาในกลิ่นที่มันกำลังดีอะทุกคนไม่ได้รู้สึกว่ามันฉุนจนเกินไปอะไรเงี้ยแล้วก็ลงผิวแล้วมันรู้สึกเย็นๆสบายๆด้วยเนาะแล้วก็ ซึมไวมากนะคะ เดี๋ยวจะไปให้ดูเนื้อครีมกันใกล้ๆอีกครั้งหนึ่ง
แต่แน่นอนนะคะว่าตัวนี้มันก็มีฟังก์ชันที่ช่วยในเรื่องของผิวขาวกระจ่างใสเช่นเดียวกัน บอกเลยว่า 1 ตัวมันได้หลายอย่างมากทั้งลดเลือนริ้วรอยด้วยแล้วก็หน้าขาวกระจ่างใสด้วย
เผื่อใครดูแล้วสนใจนะคะ เบสจะขึ้นในพวกของวิธีการสั่งซื้ออะไรเงี้ยไว้ที่ description box ด้านล่างนะ คุณก็ไปดูกันได้เนาะส่วนราคาเนี่ยก็เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้ตรงนี้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะ เพราะเบสรู้สึกว่าเบสใช้กับตัวเองแล้ว มันเข้าผิวได้ง่ายจริงๆ ซึมง่ายเพราะมันเป็นเอเซนส์ด้วย ถ้าใครมองหาสกินแคร์ที่แบบไม่หนักหน้าอะไรเงี้ยซึมไวๆแบบเวลาตอนเช้าเนาะรีบๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดกว่าจะมารอสกินแคร์ซึมเข้าหน้ากว่าจะเข้าผิวอะไรเงี้ยมันก็อาจจะใช้เวลาตัวนี้นะคะ ก็เหมาะมากๆแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์จากประเทศเกาหลีใต้ด้วยนะคะ ไปลองกันได้นะคะ ก็เดี๋ยวยังไงเบสรีบแต่งหน้าแล้วเดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อนนะเพราะวันนี้มีแบบแววแววว่าฝนจะตกระหว่างทางด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ได้รูป แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะลุควันนี้ เป็นสาวเกาหลีเกาใจ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ยงซานคงวอนกันเลยค่ะ ไปลุ้นกันว่าฝนมันจะตกไหมเนี่ยวันนี้ go
ทางนี้ไหม
อ๋อทางนู้นทางนู้นทางนู้น อันยอง <laughs> เจอคะแนนแล้วนะคะ
สถานีอะไร
คิดว่าวันนี้เราจะได้รูปกันไหมคะ
ไม่แน่ใจเลยแต่แบบขอให้ได้รูปนะเพราะว่าแบบอยากมามากคือ plan กับเบสไว้เป็นเดือนแล้วเพิ่งได้มาวันนี้เนี่ยแหละแต่บังเอิญฝนตกอีกเนาะวันเนี้ย
<laughs> คือทุกคนมันพีคมากตรงที่ว่าเราอ่ะนัดกันเว้ยว่าเราอ่ะจะมาที่นี่ตั้งนานแล้ว
ใช่ อืม
แล้วก็คือดูวันดูอะไรเงี้ยแต่คือวันเนี้ยเขาเรียก week นี้ทั้ง week อ่ะเป็น
ไม่ตรงพอดีอืม
week ที่ฝนตกแค่วันนี้วันเดียว
โคตรพีคเลยแต่ไม่เป็นไรต้องรีบมานะคะ
ใช่เดี๋ยวไปดู
เพราะว่ามันกำลังอะไร hot place
มันเป็น hot place ของที่เกาหลีแบบว่าสาย
<laughs>
beauty สายแบบ influ ใดๆเขามากันหมดแล้วนะคะ ก็เราก็ต้องถ่อมาค่ะ
ใช่
ตอนนี้เรานะคะ ความพีคคือฟ้าฝนอะไรไม่เปิดเลย
อ่า
แต่ว่าก็ยังมีความสว่างอยู่ คะแนนเป็นข้อดีเว้ย เพราะว่าถ้าเกิดเรามากันวันที่ฟ้าเปิดมากเนี่ยคนจะเยอะ
อ่า ใช่
เราก็เลยมาวันฟ้าปิดแม่งเลยคนไม่มี
อันนี้คือข้อดี <laughs> แล้วเดี๋ยวพอเราถ่ายรูปเราจะดูรู้อีกทีว่ามันจะดีหรือข้อเสียแล้ววันนี้
<laughs> ไม่เป็นไรเพราะเรามี Lightroom ที่จะสามารถดัดแปลงก้อนเมฆของคุณ
อ่า
จากสีเทาให้เป็นสีขาวได้นะคะ
ถูกค่ะ
นี้ที่เกาหลีก็เข้าหน้าหนาวเต็มตัวนะคะทุกคนก็คือใบไม้ร่วงหมดแล้ว รู้สึกยังไงกับ winter เกาหลีคะ
หนาวมากเลยตอนนี้หิมะยังไม่ตกก็คือหนาวแล้วแต่ว่าแบบใบไม้มันร่วงหมดแล้วอะ
และแล้วเราก็ถึงนะคะยงซานคาจกคงงอนนะหรือว่ายงซาน Family Park นะจ๊ะเดี๋ยวรีบเข้าไปกันหรอกเพราะว่าเขาไม่มีเวลาขายบัตรทุกคนเดี๋ยวมันจะหมด
ทุกคนมันจะมี2ที่นะอย่าสับสนเพราะเบสสับสนมาแล้วนะคะมันชื่อว่ายงซานคาจกคงวอนคาจกที่แปลว่าครอบครัวเนาะมันจะเป็นสวนแบบสวนสาธารณะเลยแต่ว่าที่ที่มาเนี่ยชื่อว่ายงซานคงวอนเฉยๆนะมันจะแบบเป็น building ที่ออกเป็นสีอิฐอิฐถ้าทุกคนเห็นสีอิฐคือใช่แต่ถ้าเกิดเห็นเป็นสวนคือบ่ใช่เด้อ
สวยมากทุกคนสวยมากนะคะมันจะมีความแบบเป็นบ้านอิฐอิฐอะไรอย่างเงี้ยให้เราแบบมาถ่ายคอนเทนต์เก็บรูปได้นะคะมีหลายหลังเลยนะเอาจริงๆเหมือนจะเป็นบ้านที่แบบมีคนอยู่นะเป็นบ้านที่เหมือนจะมีคนอยู่แต่ว่าก็เหมือนไม่มีคนอยู่ตอนเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราเลือก location กันนะคะ โอเคมาถ่ายรูปแบบมุมข้ามเมื่อกี้คือได้มาก Location ที่ได้รูปจริงๆนะทุกคนก็คือที่นี่นะคะสวยมากโดยเฉพาะมุมตรงโน้น มุมนั้นสวยมาก 여기 원래 살 수 있는 집 아니에요?
미군 장교들이 여기에서 있을 때 살았던 집인데
아, 살았던 집이에요? 아. ในที่สุดเราก็ถึงร้านทงคัตสึนะคะทุกคน สู้รบกับแท็กซี่มาเมื่อกี้ตีกับแท็กซี่มาคุยไม่รู้เรื่องไม่ยอมมารับสักที โอเคตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวนี่คือข้าวเช้า ของเบสนะคะที่ร้านทงคัตสึค่ะทุกคน 그 치즈 돈가스랑 완 돈가스가 하나. 네. 아, 네.
เหนื่อยมากทุกคนนึกว่าจะไม่รอดชีวิตแล้ว รอแท็กซี่มานานมากแล้วก็อากาศมันหนาวมากคือใช้คำว่ามือมันชามันคือมือเจ็บไปหมดเลยอะไรเงี้ย พอเรียกได้ก็คือแบบโอเคเขายังชั่วแล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านทงคัตสึเนาะเป็นร้านที่เขาบอกว่าเป็นร้านแบบมัจจิบนะคะมัจจิบคือร้านอาหารที่อร่อยขึ้นชื่อในย่านของอีชอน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 นะคะใช่ย่านนี้แหละที่มันอยู่ใกล้ๆกับย่านยงซานปาร์คนะคะ
อาหารมาแล้วนะจ๊ะ
อันนี้คือชีส กับเท่านี้ข้าวเท่านั้น ใช่
ว้า
감사합니다. ว้า ดูชีสนางนะ ปังไม่ไหว
ชีสแบบอือหือเยอะมาก
ใช้ชีวิตของกูมันเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยแต่สนุก คุ้มคุ้ม จริงๆถ้ารู้ว่าเขาให้น้ำซุปอันนี้มาก็อาจจะไม่ได้สั่งเลย
อืม
ซุป
ว่าข้าวมันน้อยก็กินเส้นเอา
ขอนั่งไม่ตรงเพื่อนแหละ
เที่ยวตั้งแต่เช้าเย็นๆนะคะ มาจบที่
ร้าน
ร้านเครีนะคะ
นี่ค่ะ
เป็นร้านที่เพื่อนคะแนนหามาบอกว่าเป็นร้านเค้กที่น่าอร่อยมากๆนะจ๊ะ
ใช่น่าอร่อยเค้กเยอะมากเลยเราต้องเข้าไปดูข้างใน
โอเคก็ กินเค้กกันเถอะเพราะว่ากินข้าวเราก็ต้องกินหวานนะคะ
ถูกต้อง
ไปค่ะ
คอนเซปต์ของร้านคือแปลกนิดนึงนะคะทุกคนก็คือเป็นร้านที่ต้อง สั่งทั้งเค้กแล้วก็เครื่องดื่มถึงจะนั่งได้นะคะแล้วก็มีกฎของร้านด้วยว่านั่งได้แค่ชั่วโมง20นาทีแล้วก็เป็นร้านที่ต้องใช้เสียงเบาๆคือเขาบอกว่าถ้าเกิดมาแล้วเจียวจ้าวอะไรเงี้ยไม่ได้ เป็นครั้งแรกที่มาคาเฟ่ในเกาหลีแล้วเจอคาเฟ่ที่เขามีกฎอะไรแบบเนี้ยเยอะแยะนิดนึงแต่ว่าเค้กน่าทานมากๆนะคะแล้วเขาบอกว่าเป็นร้านที่เค้กอร่อยมากๆเช่นเดียวกันก็เดี๋ยวเราจะไปลองกัน สั่งกลับบ้านด้วย
นี่นะคะ ถึงขั้นที่มีใบแบบอันแน่ซางนะแบบว่าใบบอกเลยนะคะว่าอยู่ได้ถึงกี่โมง
และนี่ก็คือน้ำเค้กของเราในวันนี้เบคกับคะแนนสั่งเป็น Royal Milk Tea เหมือนกันนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นแบบอุ่นเนาะ เราเป็นแบบเย็น ฮิฮิ คุณเพื่อน คุณเพื่อน <laughs> อืม อร่อยมาก อร่อยใช่ไหม อร่อยมาก
คือเพื่อนเบสชอบกินเค้กมากเลย เค้ก lover กินแบบทุกวัน ซื้อเค้กกลับบ้านแล้วกินคนเดียวสองชิ้นอะ เดี๋ยว ตัวก็เล็กผอมก็ผอมกินเค้กดุจังวะ
감사합니다. 안녕히 계세요. โอเคค่ะทุกคนก็ตอนนี้เราเสร็จภารกิจของวันแล้วนะคะ ก็คือไปเที่ยวยงซันปาร์คเนาะหรือว่ายงซานคงวอน
เที่ยวสารโ
นะคะแล้วก็ไปกินข้าวร้านอร่อยกันแล้วก็มาจบที่คาเฟ่นะคะ
เขาใหญ่ ยิ้มแล้วกลับบ้านได้
โอเค ทุกคนคะ เปลี่ยนชุดเปลี่ยนร่างนะ เพราะว่า จากที่คาเฟ่อยู่ดีก็เหมือนมีพายุเข้าฝนเอยฟ้าร้องแล้วแบบใบไม้ปลิวว่อนเหมือนพายุเข้าเกาหลีเลยเบสก็เลยแบบเอ้ยไม่ได้แล้วเดี๋ยวไม่สบายนะคะรีบกลับบ้านมาแล้วก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ Night Routine นะคะเบสก็จะใช้ตัวเดียวกับเมื่อเช้าที่พูดไปเลยนะคะ อย่างที่บอกเนาะ essence มันก็เนื้อบางเบาแล้วก็ไม่หนักหน้าด้วยนะเบสใช้ประมาณ2ปั๊ม นะจ๊ะแล้วก็นวดครีมนิดนึง ลงหน้าไปเลย วันนี้เหนื่อยมากนะคะ อาจจะบำรุงไม่ได้เยอะมากก็ essence แล้วก็อาจจะแค่ครีม eye cream อะไรเงี้ยแล้วก็จบเพราะว่าช่วงนี้มันแบบไม่กล้าลองอะไรใหม่มาก เพราะว่ากลัวแพ้และแบบเป็นช่วงที่อากาศที่เกาหลีเปลี่ยนด้วยอะไรเงี้ยค่ะ มันจะแบบสภาพผิวมันจะปรับไม่ทันอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าตัวนี้ใช้แล้วโอเค เพราะว่าเบสอะใช้ทุกวันจริงๆทุกคนเช้าเย็นเช้าเย็นเลย อย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้เบสไม่ค่อยใช้ครีมหนักๆแล้ว จะใช้เป็นครีมแบบที่มันซึมไว เพราะว่าไม่อยากให้มันหนักหน้ามากอะไรอย่างเงี้ย ไม่งั้นหน้าเป็นขุยแต่งหน้าแล้วมันชอบเป็นแบบขุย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 ติดติดหน้า ประมาณนี้ แล้วก็เบสจะใช้พวกแบบ เรียกว่าอะไรอะ eye cream นะคะ ฟุ้งๆเข้าไป แค่นี้ เห็น eye cream ปะ eye cream สำคัญมากนะทุกคน ใช้อะไรก็ได้ที่แบบทุกคนรู้สึกว่ามันเหมาะ กับตาของตัวเองอะไรเงี้ย แน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องของความแบบหมองคล้ำได้ขนาดนั้น แต่ว่าความชุ่มชื้นใต้ตาคือสิ่งที่สำคัญมากๆ ไม่แพ้กับผิวหน้าเลยก็อย่าลืม eye cream กันนะคะ ตาจะได้แบบไม่เป็นริ้วรอยไวด้วยเนาะ และที่สำคัญตัวนี้อย่างที่บอกไปช่วยในเรื่องของริ้วรอยด้วย แล้วก็มีส่วนผสมของ whitening คู่ไปด้วยนะ มันปังค่ะน้องสาว แล้วมันแบบซึมไวซึมดีกลิ่นงามบอกเลย โอเค ประมาณนี้นี่คือ routine ง่ายๆ วันรีบๆ เพราะเดี๋ยวเบสจะต้องมีทำงานต่อ ซึ่งคอมเนี่ยตั้งรอทุกคนอยู่ข้างหลังแล้ว นะคะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปที่เบสพาไปเที่ยวที่เกาหลี แล้วก็เป็น hot place อะไรอย่างนี้นะใกล้แล้วทุกคนใกล้จะเปิดประเทศแล้วนะคะ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เปิดประเทศก็จองตั๋วแล้วก็มาเจอกันที่เกาแล้วกันเนาะยังไงวันนี้เบสต้องขอลาไปก่อนค่ะ ฝากช่อง Bestie Story ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เบสนะคะ เป็นกำลังใจให้กันค่ะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย